สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวของสามประสานแดนหน้าอย่าง MNM มาอัปเดตหน่อยนะครับ ล่าสุดครับทางสื่ออย่างเลอปาริเซียงได้ออกมาพูดถึงสาเหตุที่ปารีสเนี่ยเตรียมยุติสามประสานแดนหน้า MNM นะครับเมสซี่เนย์ม่าเอ็มบัปเป้นะมาฟังกันหน่อยครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลยตอนนี้ครับสื่ออย่างเลอปาริเซียงได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่เปเชครับเตรียมยกเลิกใช้งานสามประสาน MNM ในฤดูกาลหน้าครับเนื่องจากทำให้การป้องกันของทีมเนี่ยอ่อนลงนะ เออเราต้องบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับใช้งานลีโอเนลเมสซี่เนย์ม่ารวมไปถึงเคลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยร่วมกันเป็นปีที่สองซึ่งผลงานของทั้งสามคนในช่วงต้นฤดูกาลนี้ออกมาดูดีเป็นอย่างมากครับแต่ก่อนที่แต่ละคนจะสลับหายหน้าเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาครับสื่ออย่าง อาร์ เอ็ม ซี Sport บอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเองเตรียมปรับโครงสร้างแนวรุกใหม่เหลือไว้แค่เพียง M เดียวนะนั่นก็คือเอ็มบัปเป้ส่วนกรณีของเนย์ม่าสโมสรตอนนี้กำลังมองหาทางขายเขาทิ้งรวมไปถึงเมสซี่ครับมีปัญหาเรื่องสัญญาใหม่ที่คุยแล้วยังไม่ลงตัวล่าสุดครับสื่ออย่างเลอปาริเซียงได้บอกว่าสาเหตุสำคัญและเป็นปัจจัยที่แท้จริงของการมองหาแนวรุกรูปแบบใหม่เพราะว่า MNM ไม่ค่อยมีส่วนในการลงไปช่วยป้องกันหรือว่าไม่ค่อยช่วยเพื่อนเล่นเกมรับ แม้ว่าทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นเมสซี่เนย์ม่าเอ็มบัปเป้ครับจะประสานงานกันได้ดีในเกมบุกเล่นเล่นงานฝ่ายตรงข้ามได้อย่างต่อเนื่องแต่เวลาที่ทีมเนี่ยต้องป้องกันหรือว่าสกัดกั้นฝ่ายตรงข้ามจะเป็นภาระของนักเตะอีกเจ็ดคนที่เหลือไม่รวมผู้รักษาประตูไม่แค่นั้นครับสื่ออย่างเลอปาริเซียงเองยังเชื่อเหมือนสื่อสำนักอื่นๆครับที่เชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับต้องการลดเพดานค่าเหนื่อยโดยเฉพาะเนย์ม่าร์ครับที่กำลังรับทรัพย์มหาศาลจากทางสโมสรเลยนะมันเลยไม่แปลกครับในช่วงที่ผ่านมาปารีสแซงต์แชร์กแมงเองมีข่าวกับแนวรุกคนใหม่หลายคนครับโดยเฉพาะกองหน้าชาวฝรั่งเศสอย่างมาคุสตูรามรวมไปถึงโกโลมัวนี่นะครับ อยากได้มาทดแทนทั้งเนย์ม่าร์แล้วก็เมสซี่นะครับส่วน M เดียวที่อยู่ก็คือเอ็มบัปเป้ อันนี้ก็ต้องไปตามจริงๆนะครับโอ้โหซีซั่นหน้าอาจจะไม่ได้เห็นแล้วสำหรับ MNM นะครับ อาจจะต้องมีการแยกย้ายรวมไปถึงปารีสเองอยากลดเพดานค่าเหนื่อยลงอะไรประมาณนั้นนะครับจะบอกว่าสาเหตุที่เขาออกมาพูดก็คือ MNM เนี่ยไม่ค่อยช่วยเล่นเกมรับอะไรประมาณนั้นครับตอนเกมบุกหรือว่าการประสานงานแดนหน้าเนี่ยเล่นงานฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอ้โหดีมากๆแต่พอที่ปารีสรับเนี่ย MNM ทั้งเนย์ม่าร์เมสซี่แล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ค่อยจะมาช่วยเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น